ผ้าพันปาเต๊ะอินโดแท้เข้ามานะคะ ตัวนี้เป็นลายดอกเบญจมาศสีนะ ทุกผืนจะเป็นพื้นดำหมดนะคะ แล้วก็ดอกจะเป็นสีดอกต่างกันไปนะคะ ตัวนี้ขอบจะเป็นสีเขียวนะ ขอบตรงนี้นะ ขอบตรงนี้เป็นสีเขียว แต่ดอกจะเป็นสีส้มนะคะ สีส้มสีฟ้านะคะ แล้วก็สีเหลืองสีครีม ใครที่มีเสื้อสีอะไรสามารถ match ตามดอกได้เลยนะ สีดำเป็นสีที่ match ง่ายสุดแล้วนะ กับเสื้อผ้าต่างๆนะ ยิ่งไป match กับผ้าสีจะสวยมากๆนะคะ อันนี้เป็น match กับสีส้มสีเหลืองสวยมากๆเลยนะคะ ราคา 300 บาทนะคะ เป็นผ้าพันปาเต๊ะอินโดแท้นะคะ ผ้ากว้าง2เมตร20เซนติเมตรสีแรกเลยนะคะ เป็นสีดำขอบเขียวนะคะ ดอกจะเป็นสีเหลืองๆส้มๆฟ้าๆนะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีดำนะคะ ขอบเหลืองนะ ดอกจะเป็นสีแดงนะ ดอกเป็นแดงเป็นม่วงนะ ไป match กับเสื้อตามสีนี้ได้เลยนะคะ ผ้าพันปาเต๊ะอินโดแท้งานจะดีนะคะ แล้วก็เนื้อดีนะคะ นิ่มใส่สบายเหมือนตัวที่เพื่อนใส่ตัวนี้ก็เป็นอินโดแท้นะ สีจะไม่ไปเร็วนะคะ แล้วก็ผ้าจะนิ่มใส่สบายคุ้มกับค่าตัด เพราะว่าค่าตัดเราแพงใช่ไหมค่าตัดเราแพงนี้เราก็ควรหาผ้าตัวดีๆมาตัด เพราะว่าเราจะได้ใช้ได้นานๆนะคะ จากสีที่สองนะ เป็นขอบเหลืองนะดำขอบเหลืองนะ ต่อไปนะคะ เป็นดำขอบแดงนะคะ ดอกจะเป็นสีส้มสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีสีเขียวสีเขียวอมฟ้านะ สามารถ match สีตามนี้ได้เลยหรือเอาไปตัดเป็นชุดแสกแบบของเปรี้ยวก็ได้นะ สีต่อไปนะคะ เป็นขอบน้ำเงินนะคะ เป็นขอบน้ำเงิน แล้วก็ดอกจะเป็นสีแดงสีครีมสีเหลืองนะ ใครที่ไม่อยากใส่เป็นผ้าถุงก็สามารถไปตัดเป็นชุดแสกแบบของเปรี้ยวได้เลยนะ ออกมาสวยเหมือนกันราคา 300 บาทเท่านั้น แล้วก็สีเพิ่งมาใหม่สวยมากๆค่ะ เป็นลายดอกเบญจมาศสวยจริงๆลายนี้นะคะ ใครที่ชอบพื้นดำนะ สั่งได้เลยค่ะ อย่าลืมดู EP ตรงนี้นะคะ จะได้เพื่อจะได้ไปหาผ้าได้ถูกว่าคุณลูกค้าดูผ้าตัวไหนอยู่นะคะ เพราะว่า EP ของเราตอนนี้เยอะมาก มีเกือบ 700 EP แล้วนะ ทีนี้จะโทรมาบอกว่าเอาผ้าตัวนี้คือเราไม่รู้จริงๆ ให้คุณลูกค้าบอกว่า EP ไหนนะคะ ดูตรงนี้นะ ตัวแดงๆนะ อย่าลืมนะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ